สวัสดีวันจันทร์ค่ะ เปิดร้านค่ะ เปิดร้าน ดูเนื้อไก่ เป็นหนังก่อน นี่มีตะโก้นะคะ ตะโก้ ตะโก้เผือกนะคะพี่น้อง ตะโก้เผือก เออ เขากินแนวใดล่ะ มันต้องมีส้อมบ่แม่นบ่พี่น้อง โอ้ สวยมาก ดูค่ะ ขนมคันมันสิแซ่บนี่ มันจะงามนะคะ จะสวยงามนะคะ วันนี้ไก่หมุนเรานะคะ ข้าวสามคือผสม ไก่แอนตะโก้นะคะ ไก่แอนตะโก้ สุกว่างสองตัวนะคะ วันนี้ ใกล้ๆ เลยค่ะ ใกล้ๆ ใกล้เลย เจ้าย่างว่าหยัง โฆษณาบักโม่
บอกว่าเพิ่นเรียนมาเขามาส่งนี่
โฆษณาว่ามันแซ่บบอหวานบอ
แตงโมนะจ้า แตงโมตอร์ปิโดหวานดีแซ่บดีแดงดีค่ะ เนื้อแน่นค่ะ ต้องการละค่ะ ว่าจังไดล่ะ
โทรมา
โทรมาเด้อค่ะ เบอร์ ผู้ใดต้องการเบอร์โทรศัพท์ค่ะ 0626073891 ค่ะ
โอ้ นี่เด้อค่ะ คนยโสธร ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปขายไสล่ะนี่
ไปแม่น้ำบ้านลงตลาดนัด
ไปจอดตลาดบ้านบากจ้า
อ๋อ โอเคค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ ไปมันหมานค่ะ ซื้อเพิ่นแล้ว อุดหนุนพี่เพิ่นแล้ว ไก่หมุนค่ะ ไก่หมุน <laughs> ขายไก่ ขายไก่ซอ ไก่หมุนค่ะ ไก่หมุน 10 ตัวแรกหมดแล้วนะคะ พี่เพิ่นมาจอดนี่ แตงโม แตงโมจิ บ่แม่นแตงโมจินตลานะ แตงโมตอร์ปิโด แซ่บหวานอร่อย เพิ่นสิให้ซีม ว่าหั่นบ่ซีมดอก มาผ่าเองนะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะ ที่มาอุดหนุนนะคะ ไก่หมุนวันนี้นะคะ ว่าง 10 ตัวนะคะ ว่าง 10 ตัว ฝนจะตกอีกบ่นี่ มื้อเช้านี่ฝนตก เป็นครึมๆมืดๆนะคะ นี่น้ำยังยั่งอยู่ ข้างถนน เติมถ่านนะคะ เติมถ่าน ไก่นะคะ ถ้าความร้อนไม่ถึงไก่จะไม่สุกนะคะ พี่น้องป้องปาย ฝนลง สี่ตัวนะคะ สี่ตัว เชิญค่ะ สุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้าย ขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนนะคะ วันนี้ วันจันทร์นะคะ ขายดี โอ้ย เกือบปากแตก ไก่สุกก็บ่ทันค่ะ มื้อนี้ลูกค้ามาหลาย พลาดไปสี่ห้าคนเด้อมื้อนี้ พี่น้อง ไก่ตัวนี้จะแห้งนะคะ ไก่แห้ง แซ่บเด้อค่ะ ไก่แห้ง แซ่บกว่าไก่เนื้อนุ่มนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ อันนี้จะเป็นออกเนื้อแห้ง